ยอมซะเถอะอาณาจักรของท่านมันล่มสลายแล้ว
อย่างไรก็แล้วแต่ ถึงแผ่นดินจะกบหน้าด้วยข้า ข้าจะไม่ยอมเสียแผ่นดิน แม้แต่ตลาดนิดเดียว
งั้นข้าก็ช่วยไม่ได้ ตายห่าซะเถอะ
ท่านพี่
ใครอีกวะเนี่ย เจ้าเป็นใครกัน
ถ้าไทยยังไงล่ะ
อ๋อ ทุกคนผาไทย ทัพหน้ากองทะลวงฟัน แม้แต่ทัพหลวงของเจ้ายังพ่ายไป แล้วเจ้าแค่เป็นทหารทัพหน้า หรือจะสู้เขาได้ก็ลองดู
น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ ให้พลท